กราบนมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพพบกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเอ็ดนะคะจะพูดกันถึงในเรื่องของกามาวจระโสภณจิตค่ะในส่วนของจิตที่เป็นกามาวจระโสภณะเนี่ยนะคะถ้าเราดูเฉพาะตัวชื่อแล้วก็แยกชื่อออกมาเป็นศัพท์นะคะเพื่อที่ว่าถ้าเราไปได้ยินชื่อนี้อีกครั้งหนึ่งจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ กามาวจระหมายถึง จิตที่ยังท่องเที่ยวไปอยู่ในกามาวจรภูมิ ก็คืออยู่ในภูมิที่ ได้รับอารมณ์ที่เป็นกามคุณอารมณ์ ภูมินั้นก็ได้แก่ในอบายภูมิสี่ในมนุษย์หนึ่งแล้วก็ในเทวภูมิอีกหกชั้นค่ะ โสภณะหรือโสภณเนี่ยหมายถึงดีค่ะ จิตในฝ่ายดีที่ยังท่องเที่ยวอยู่ในกามภูมิอันได้แก่มหากุศลจิตแปดค่ะ มหากุศลจิตแปดนั้นเป็นจิตที่ประกอบด้วยเหตุ เหตุก็คือเป็นเหตุของความไม่โลภในขณะที่เราไม่โลภก็แสดงว่าในขณะนั้นมีจิตที่เป็นฝ่ายของกุศลเกิดขึ้น นะคะ เหตุประการที่สองก็คือความไม่โกรธ ประการที่สามก็คือ เป็นเหตุที่ทำให้มีปัญญาเกิดขึ้น ถ้าในขณะใด ที่กุศลจิตของเราประกอบด้วยเหตุทั้งสามอันได้แก่ อโลภะอโทสะแล้วก็อโมหะ จิตดวงนั้นเป็นจิตที่ มีคุณแห่งการเจริญกุศลค่ะ กุศลที่จะเจริญนั้นมีกุศลได้ถึงสิบประการด้วยกันนะคะก็ยกตัวอย่างอาจจะอธิบายขยายในส่วนต้นๆกุศลที่จะเกิดขึ้นได้ก็ได้แก่การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา การอ่อนน้อมถ่อมตนการช่วยเหลือการงานการอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลอื่นการอนุโมทนาคือความยินดีในกุศลผลบุญของผู้อื่นที่ได้กระทำแล้ว การได้สดับรับฟังธรรมะ การแสดงธรรมแล้วก็การที่บุคคลนั้นมีความเห็นตรงเป็นความเห็นตรงชนิดที่มีปัญญารู้ว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นของของตนเป็นต้นค่ะ ทานศีลภาวนาอปจยนะเวยาวัจจะปัตติทานะปัตตานุโมทนาธรรมสวนะธรรมเทศนาทิฏฐุทุกกรรมนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่จะทำให้จิตของเรานั้นเป็นกุศล ถ้าว่ากันโดยหลักธรรมะที่เข้าสู่บทเรียนยังไงเสียก็ยังทิ้งศัพท์ไม่ได้นะคะแต่ถ้าเรามาดูในชีวิตประจำวันของเรา การให้ทาน โดยส่วนใหญ่ของบุคคลชาวพุทธ ก็มักมีจิตใจที่เมตตานะคะ ให้ทานกันอยู่แล้วนะคะคือการให้การแบ่งปันการให้ทานตรงนี้ก็ถ้าเราให้กับบุคคลผู้รับผู้ที่มีศีลมีธรรม ตรงนั้นก็เรียกว่าอ่าเป็นการใส่บาตรนะคะแต่ถ้าเราให้กับบุคคลที่เป็น บุคคลแวดล้อมนะคะเป็นปุถุชนอย่างอย่างพวกเราอย่างกลุ่มเดียวกันอย่างนี้ค่ะการให้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปัน นะคะแต่ถ้าเราใช้คำว่าเราให้ทานเนี่ยบางครั้ง โดยความรู้สึกของพวกเราเองคำว่าให้ทานเหมือนกับว่าจะต้องให้กับบุคคลที่ต่ำกว่าเรานะคะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ต่ำกว่าเรามี วัยวุฒิคุณวุฒิที่ต่ำกว่าเราถึงใช้คำว่าเราให้ทานไป จริงๆแล้วคำว่าการ คำว่าทานเนี่ยเป็นคำกลางๆนะคะทานะทานะจริงๆก็คือการบริจาคนั่นเองการให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้รับค่ะ ตรงนี้ท่านผู้ฟังคงพอมองเห็นภาพนะคะ โดยปกติแล้วการให้ทานเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงสิ่งของนะคะเราต้องมีสิ่งของที่จะต้องให้ มีผู้ให้มีผู้รับนะคะถ้าสามเหตุสามปัจจัยมาประกอบกัน การให้ก็จะสำเร็จมีทั้งผู้ให้มีทั้งผู้รับแล้วก็มีสิ่งที่จะให้ เรื่องของทานนี้แบ่งออกเป็นหลายส่วนค่ะ พอที่จะยกออกมาเป็นตัวอย่างให้เห็นกันนะคะก็คือการให้วัตถุทาน ให้ข้าวให้น้ำให้ยานให้ยารักษาโรคให้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องตามประทีปถ้ามาในปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องของค่ากระแสไฟฟ้าทำนองนั้นนะคะ ตลอดจนกระทั่งถึงในเรื่องของเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นสบงจีวรที่เราถวายกับพระภิกษุสงฆ์หรืออาจจะเป็นเสื้อผ้าที่เราได้ให้กับบุพการีสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้รับค่ะ ทานอีกประการหนึ่งเขายกย่องไว้อย่างมากนะคะ พระพุทธองค์ก็ทรงยกย่องในหมวดของทานที่เกี่ยวกับการให้ นะคะ ในทักษิณาวิภังคสูตรนะคะ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่องของทานไว้อย่างละเอียดนะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับทานที่เป็นบุคคลเขาเรียกว่า ปาติบุคลิกทาน หมายถึงการให้ทานโดยเกี่ยวกับบุคคล เขาเรียกว่าให้ให้เฉพาะให้เฉพาะกับบุคคลนะคะ เช่นเราต้องการถวายให้กับหลวงพี่ที่เราคุ้นเคย ต้องการถวายให้กับท่านพระอาจารย์ที่เราคุ้นเคย อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการถวายทานแบบเจาะจง นะคะ เป็นปาติบุคลิกทาน ทานอย่างนี้ มีผลมีอานิสงส์โดยลำดับ จะแยกให้ทราบนะคะ การให้ทานโดยเป็นลักษณะของการเจาะจงผู้รับนะคะ ถ้าให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน ทานนั้นก็มีอานิสงส์มีผลหนึ่งร้อยเท่า ถ้าให้ทานกับมนุษย์ผู้ทุศีล ผลแห่งทานนั้นก็จะมีผลมีอานิสงส์ หนึ่งพัน เท่า ให้ทานกับมนุษย์ผู้มีศีล ก็มีผลมีอานิสงส์หนึ่งแสนเท่า นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เรียกว่าเป็นการให้ทานแล้วผลประโยชน์สุขนั้นเกิดกับเกิดกับผู้รับแล้วนั้นเป็นผลโดยตรง แต่ผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้ให้ จิตที่เป็นมหากุศล ประกอบกันในขณะที่กำลังให้ทาน ท่านผู้ฟังลองนึกถึงในเวลาที่เราใส่บาตรหรือในเวลาที่เราสละในทรัพย์สิ่งของต่างๆในการที่จะเอื้อประโยชน์กับผู้รับนะคะ จิตตอนนั้นนะคะต้องเป็นจิตที่ปราศจากความโลภ เพราะว่าถ้าความโลภปรากฏเกิดขึ้น การให้ก็ไม่สำเร็จ ในขณะที่ ความโลภไม่ปรากฏ ความไม่โลภที่ปรากฏตรงนี้ค่ะ จะทำให้กุศลทานของบุคคลผู้นั้นสำเร็จ เพราะว่ามีการสละออกไปได้ นะคะ ด้วยจิตตรงนี้นะคะ ผลอานิสงส์ที่จะส่งผลให้กับผู้ให้ ก็คือในลำดับสามลำดับที่กล่าวไปในตอนต้น ให้กับสัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์หนึ่งร้อยเท่า ให้ทานกับบุคคลผู้ทุศีล มีผลมีอานิสงส์หนึ่งพันเท่า ให้ทานกับผู้ที่มีศีล ก็มีผลมีอานิสงส์หนึ่งแสนเท่า ถ้าให้ทานกับผู้ที่เป็นผู้ที่ สงบระงับจากกิเลส ซึ่งเป็นบุคคลนอกศาสนา ตรงนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น พวกฤาษีต่างๆในสมัยก่อนนะนะคะ เขาไม่ได้เป็นบุคคลในพุทธศาสนาก็จริง แต่การเจริญฌานของเขาทำให้เขานั่นเองเป็นผู้ที่สงบระงับจากกิเลส การให้ทานกับบุคคลผู้นี้นะคะในปัจจุบันอาจจะหาค่อนข้างจะยากสักหน่อย ถ้าให้ทานกับบุคคลท่านนี้สำเร็จได้ ก็มีอานิสงส์หนึ่งแสนโกดเท่าว่ากันเป็นโกดเท่าแล้วนะคะแต่ถ้าบุคคลที่ให้ทาน เรากำลังให้ทานกับผู้ที่เจริญกรรมฐาน เพื่อมุ่งที่จะ ทำลายความสิ้นไปความหมดไปแห่งกิเลสภายในใจของตน บุคคลผู้ที่เจริญภาวนาเพื่อหวังที่จะทำให้วัฏทุกข์นั้นสั้นลงเพื่อที่จะทำให้ตนนั้นออกไปจากทุกข์เพื่อที่จะทำให้โสดาปัตติมรรคปรากฏเกิดขึ้น ถ้าเรามีโอกาสให้ทานกับบุคคลผู้นี้ผลแห่งทานเขาบอกว่ามีผลมีอานิสงส์นับไม่ได้ประมาณไม่ได้ นี่คือการให้ทานกับบุคคลที่เจริญภาวนาเพื่อจะทำให้โสดาปัตติมรรคแจ้ง ส่วนบุคคลที่ สำเร็จเป็น พระโสดาบันแล้วสำเร็จเป็น พระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์แล้วถ้าเรามีโอกาสได้ให้ทานกับบุคคล ผู้เป็นอริยบุคคลทั้งสี่ขั้นนะคะก็มีผลมีอานิสงส์ที่บอกว่านับไม่ได้ประมาณไม่ได้เหมือนกัน อีกสองลำดับที่เหลือก็คือถ้ามีโอกาสให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็มีผลมีอานิสงส์นับไม่ได้ประมาณไม่ได้ ลำดับสุดท้ายก็คือถ้ามีโอกาสให้ทานกับพระพุทธองค์เอง ผลอานิสงส์ก็ประมาณไม่ได้นับไม่ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เรามาดูในปัจจุบันนะคะการให้ทานที่บอกว่า ยังผลประมาณไม่ได้นับไม่ได้ก็มีตั้งแต่การให้ทานกับพระพุทธองค์ให้ทานกับพระปัจเจกพุทธองค์ให้ทานกับพระอริยบุคคล ทั้งสี่ก็คือ พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ในส่วนอริยบุคคลทั้งหมดเหล่านี้ในปัจจุบันเราอาจจะหาได้ยาก ยิ่งกว่าการที่เราจะไปงมเข็มในมหาสมุทร เพราะว่าเราไม่ทราบว่าบุคคลท่านใดที่สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลแล้ว หรือถ้ามีอยู่บุคคลเหล่านั้น ก็มาอยู่ในสังคมปัจจุบันค่อนข้างลำบากอันนี้เป็นการคิดพิจารณาของผู้พูดเองนะคะไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่อยู่ในหลักธรรมคำสอนแต่เพื่อที่จะพูดให้ท่านผู้ฟังเห็นว่า เรามีโอกาสให้ทานกับบุคคลที่ยังในเรื่องของการเจริญภาวนา โดยเฉพาะในหมวดของวิปัสสนากรรมฐานซึ่งบุคคลเหล่านั้น ยังอยู่ในขั้นของการปฏิบัติทำให้โสดาปัตติมรรคนั้นแจ้งบุคคลเหล่านี้ถ้าเรามีโอกาสได้ให้ทาน เราเองก็ได้ผลได้อานิสงส์แห่งทานนับไม่ได้ประมาณไม่ได้เหมือนกันตรงนี้นะคะที่จะชี้ให้เห็นว่า เราในยุคปัจจุบันก็ยังมีโอกาสทำทานชนิดที่ยังผลประโยชน์ในเรื่องของทานให้ปรากฏ คือยังในเรื่องของผลอานิสงส์ชนิดที่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้นะคะนี่คือมหากุศลที่เกิดขึ้นในขณะที่ให้ ในขณะที่ให้ก็สามารถที่จะทำลายมัจฉริยะคือความหวงแหนความตระหนี่ในตนทำลายโลภะคือความยึดมั่นถือมั่นความยึดติดความยึดข้องออกไปได้เป็นการขัดเกลากิเลสค่ะเป็นการขัดเกลากิเลสภายในของตนโดยมีวัตถุทานนั่นแหละเป็นสื่อ นี่คือการให้ทานชนิดที่มีวัตถุทาน การให้แบบนี้ยังประโยชน์กับผู้รับ ยังมีการให้ทานอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าให้ทานแล้วก็ยังประโยชน์กับผู้ให้โดยตรงด้วย ผู้รับก็ได้ประโยชน์อย่างมากด้วยการให้ทานในหมวดนี้เขาเรียกว่าให้ทานโดยไม่เบียดเบียนตนแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครบางครั้งเราให้อาจจะเบียดเบียนตนอย่างนั้นผลอานิสงส์ก็ลดน้อยลงไป ยังมีทานอีกประการหนึ่ง เขาเรียกว่าให้ทานชนิดที่ให้อารมณ์นะคะ ให้ในอารมณ์ทั้งหกอารมณ์ทั้งหกก็ได้แก่รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์แล้วก็ธรรมารมณ์ ว่าโดยศัพท์โดยชื่อก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวจริงที่เห็นก็คือยกตัวอย่างว่าเราใช้ห้องน้ำเนี่ยค่ะ เวลาที่เราใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็ตรวจดูว่าที่เราใช้ห้องน้ำนั้นน่ะสกปรกเลอะเทอะหรือเปล่านะคะถ้ายังมีสิ่งสกปรกเลอะเทอะเราก็จัดการในส่วนที่เราทำเลอะเทอะนั้นนะคะเราอาจจะล้างมือไว้จนกระทั่งสบู่นั้นเลอะไปหมดเลยตรงก๊อกน้ำหรือการที่เรากดน้ำชักโครกแล้วเรากดไม่ดีกดไม่ทำความสะอาดไม่ดีสิ่งนี้ค่ะถ้าเราไม่ได้ดูแลบุคคลที่จะมาเข้าใช้ห้องน้ำในลำดับต่อไปเขาก็จะได้รับอารมณ์คือภาพ คือรูปารมณ์ที่ไม่ดีที่เราเองนั่นแหละเป็นผู้ทำไว้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้เบียดเบียนผู้อื่นนะคะเป็นการเบียดเบียนชนิดทำให้รูปารมณ์ปรากฏกับบุคคลอื่นในชนิดที่เขาไม่ยินดีทำให้โทสะของบุคคลอื่นเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเป็นบุคคลที่ใช้ห้องน้ำได้อย่างสะอาดสะอ้าน บุคคลที่มาใช้ห้องน้ำต่อจากเรา เขาก็จะได้รับอารมณ์ที่ดี อย่างนี้ถือว่าเป็นการให้ทานค่ะ ให้ทานแบบอารมณ์หก อันได้แก่รูปารมณ์คือภาพนะคะ สัทธารมณ์คือเสียง คันธารมณ์ รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์ แล้วก็ธรรมารมณ์โดยเฉพาะเสียงนะคะ บางครั้งเราเข้าไปที่วัด เราไปกันเป็นหมู่คณะ เราก็พูดคุยกันในหมู่คณะของเรา การพูดคุยกันบางครั้งออกอรรถรสจนลืมตัวนะคะ ลืมไปว่าเสียงที่เราพูดคุยกันนั้นเนี่ย ไปรบกวนบุคคลรอบข้าง ในวัดอาจจะมีพระผู้ที่ทรงแต่การปฏิบัติกำลังเจริญภาวนาอยู่ ถ้าเสียงของเราไปรบกวนท่าน แสดงว่าเรากำลังเบียดเบียนท่าน การเบียดเบียนท่านอย่างนั้นเนี่ย นอกจากว่าเราจะไม่ได้อานิสงส์แห่งการให้ทาน ชนิดที่เป็นสัทธารมณ์แล้ว เราเองเรายังได้บาปอกุศลติดมาด้วย ตรงนี้เป็นเรื่องละเอียดค่ะ ที่ถ้าเราได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าประพฤติได้ปฏิบัติได้ จิตของเราก็จะเป็นมหากุศล พูดถึงเรื่องทานไว้ ขอโดยย่อแค่นี้ก่อนนะคะ อธิบายต่อในเรื่องของศีลค่ะ จิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นในขณะที่รักษาศีล ก่อนที่เราจะรักษาศีล เรามีเจตนา คือมีเจตนาที่จะรักษาเป็นศีลที่เราจะต้องงดเว้นในเรื่องต่างๆ อันได้แก่ การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากอทินนาทาน งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดปด แล้วก็งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย การที่เรามีเจตนาตั้งมั่นในการที่จะงดเว้น เป็นการ รับข้องดเว้นเหล่านั้นเนี่ย เพื่อที่จะไว้รักษา การรักษาศีลตรงนี้นะคะ เป็นการรักษาเพื่อตน เป็นการรักษากาย รักษาวาจาของตนนั้น ให้อยู่ในข้อวัดปฏิบัติที่ทำให้บุคคลผู้นั้นมีระเบียบ มีระเบียบทางกาย มีระเบียบทางวาจา มหากุศลที่เกิดขึ้นในเรื่องของศีล ก็จะเป็นการรักษากายวาจาของผู้รักษา แล้วก็จะทำให้ไม่ไปเบียดเบียน ทำให้บุคคลผู้อื่นนั้นเดือดร้อน นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการฆ่าสัตว์นะคะ เราก็คือการรักษากายวาจาของเรา แล้วถ้าการฆ่านั้นเรารักษาโดยที่ไม่ฆ่าได้ บุคคลอื่นชีวิตอื่นสัตว์อื่นเขาก็ไม่เดือดร้อน นะคะ ในเรื่องของอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร ในเรื่องของมุสาวาท แล้วก็ในเรื่องของสุราเมรยมัชฌะ ในหมวดนี้ก็เป็นการรักษากายวาจาของเรา แล้วก็ทำให้บุคคลผู้อื่นไม่เดือดร้อนเหมือนกัน นี่คือมหากุศลที่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเรารักษาศีลอย่างเดียวไม่มีการเจริญภาวนา เราก็ยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่รักษาใจนะคะถ้าจะรักษาใจให้ใจนั้นเป็นกุศล ใจนั้นไม่ถูกอารมณ์ต่างๆเข้ามาเบียดเบียนมากนัก ใจนั้นจะต้องรักษาไว้ด้วยข้อวัดปฏิบัติของการเจริญภาวนาค่ะ การเจริญภาวนา ก็ว่ากันในสองสายนะคะก็คือในหมวดของสมถภาวนาแล้วก็วิปัสสนาภาวนาค่ะ ในหมวดของสมถภาวนาก็คือการเจริญให้ใจนั้นตั้งมั่นมีสมาธิมีกำลัง ถ้าสมาธิกำลังของใจที่ตั้งมั่นอย่างมั่นคงเป็นลำดับนะคะใจนั้นจะประกอบด้วยองค์ฌานถ้าองค์ฌานปรากฏเกิดขึ้นการเจริญภาวนานั้นก็เรียกว่าเป็นการภาวนาที่สำเร็จในเรื่องของฌาน แต่ถ้าเจริญวิปัสสนา การเจริญวิปัสสนาภาวนาเป็นการ ภาวนาในเรื่องของปัญญาปัญญาที่จะปรากฏในส่วนของการปฏิบัติธรรมนะคะปัญญาในส่วนนี้ต้องเป็นปัญญาที่รู้ในสภาวธรรม เราบอกว่าเราเองเราก็เป็นผู้มีปัญญานะเราเรียนจบด็อกเตอร์เรียนจบปริญญาโทเรียนจบปริญญาแล้วหลายๆใบแสดงว่าเราเป็นผู้มีปัญญา ตรงนั้นเป็นปัญญาแบบโลกโลกค่ะเป็นปัญญาอย่างทางโลก ปัญญาอย่างทางโลกก็ต้องประกอบด้วยการยึดมั่นในอารมณ์การจำในเรื่องต่างๆได้การเฉลียวฉลาดในเรื่องของของหลักการในแต่ละหมวดแต่ละหมวดแต่ละวิชาที่ผู้นั้นสำเร็จมา แต่การเจริญภาวนาในหมวดของวิปัสสนา ปัญญาที่จะปรากฏจะเป็นปัญญาที่ปรากฏชนิดที่ขัดเกลากิเลสออกไป ลดละความเป็นตัวตนออกไป ปัญญาที่ปรากฏในลำดับขั้นที่จะบอกว่าวิปัสสนาปัญญาปรากฏจริงๆเป็นญาณปัญญาในขั้นนั้นก็จะต้องรู้ถึงว่านามเป็นอย่างไรรูปเป็นอย่างไรนะคะในหมวดของภาวนา ในหมวดของอัปปจายนะอัปปจายนะนั้นมีลักษณะก็คือว่าเป็นการคารวะอ่อนน้อมต่อผู้ที่เจริญด้วยชาติวุฒิวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะถ้าเราทำได้ อันนี้ต้องทำได้ด้วยจิตที่เป็นมหากุศลคือจิตที่มีความเคารพในบุคคลที่ควรเคารพแต่ถ้าเราไม่ได้มีจิตใจที่จะเคารพในบุคคลที่เราจะเคารพนั้นเนี่ยนะคะแต่ทำทำไปสักๆแต่ว่าทำไป การทำอย่างนั้นจิตไม่ได้เป็นมหากุศลแต่จิตอาจจะกลายเป็นมายาสาไถไปก็ได้ค่ะ ไหว้ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าประจบเอาใจ อย่างนี้ไม่จัดเป็นมหากุศลนะคะ อีกหมวดหนึ่งค่ะคือเวยาวัจจะ เวยาวัจจะเป็นการช่วยเหลือการงานของบุคคลที่ควรช่วยเหลือ ช่วยเหลือการงานในส่วนของงานสาธารณกุศล งานการกุศลต่างๆเราอาจจะลงแรงช่วยเราอาจจะช่วยชี้แนะ มีเวยาวัจจะที่เป็น อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของปฏิทานะก็คือการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้อื่น การอุทิศส่วนกุศลตรงนี้ค่อนข้างมีปัญหานะคะมีปัญหาอย่างไรเดี๋ยวจะขยายให้ทราบค่ะ ปฏิทานะหมายถึงการอุทิศส่วนกุศล ถ้าเราต้องการอุทิศส่วนกุศล ส่วนกุศลนี้อุทิศให้กับบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วเท่านั้นแต่ถ้าเราจะให้บุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่เช่นคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้รับบุญที่เราได้มีโอกาสทำบุญ เราใช้วิธีอุทิศไม่ได้นะคะ เราใช้ได้เพียงแต่บอกให้ท่านทราบในบุญกุศลนั้นแล้วท่านมีจิตอนุโมทนายินดีในบุญกุศลของเราที่ได้กระทำไปแล้ว การอุทิศส่วนบุญกำกับไว้นะคะว่าอุทิศให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วเท่านั้นแต่ถ้าจะให้บุคคลที่มีชีวิตอยู่ได้รับบุญที่เราได้กระทำแล้วด้วยอันนั้นเรียกว่าต้องให้บุคคลผู้นั้นอนุโมทนาก็เป็นเรื่องของปัตตานุโมทนานะคะ อย่างเราถ้าเราทราบว่าบุคคลผู้ใดทำการงานในส่วนของกุศล ขวนขวายในบุญในทานในศีลในภาวนา ถ้าเราทราบเราก็โมทนากับบุคคลเหล่านั้นกุศลของบุคคลที่ประพฤติก็จะปรากฏกับบุคคลที่อนุโมทนาด้วยแต่ต้องเป็นการอนุโมทนาชนิดที่เราเข้าใจนะคะไม่ใช่สักแต่ว่ายกมือขึ้นแล้วก็โมทนาด้วยนะแต่ใจนั้นไม่ได้น้อมไปถึงทานศีลภาวนาของบุคคลผู้ที่กระทำเลยอันนี้ก็มหากุศลไม่ปรากฏนะคะ ในหมวดของธรรมสวนะหมายถึงการได้สดับรับฟังธรรมค่ะ ถ้าการได้รับฟังธรรมที่เป็นธรรมะของพระพุทธองค์ผู้ฟังก็ได้ชื่อว่ามีมหากุศลเกิดขึ้นคือเป็นธรรมสวนะ แต่ถ้าเราฟังธรรมที่เป็นธรรมของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ธรรมของพระพุทธองค์การฟังธรรมอย่างนั้นไม่จัดเป็นมหากุศลในหมวดของธรรมสวนะนะคะ ฟังธรรมของครูบาอาจารย์ ฟังข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ อย่างเช่นในสมัยพุทธกาลก็คือการไปฟังธรรมจากครูทั้งหก การฟังข้อวัดปฏิบัติของครูทั้งหก ครูทั้งหกนั้นธรรมของเขานั้นเขาบอกว่าเป็นธรรมนะคะ แต่ธรรมชาติของครูทั้งหกนั้นเป็นธรรมชาติของมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเราได้ไปสดับรับฟังธรรมชาติแบบมิจฉาทิฏฐิ มหากุศลไม่เกิดค่ะ แต่จะยังให้อกุศลเกิดเสียเปล่าๆ อกุศลที่จะเกิดขึ้นก็จะยังให้เราเป็นมิจฉาทิฏฐิตามกับบุคคลผู้แสดงธรรมนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าฟังธรรมก็ต้องเลือกนะคะ ว่าเราได้มีโอกาสรับฟังในธรรมะของพระพุทธองค์หรือเปล่า ประการต่อไปค่ะคือธรรมเทศนา การแสดงธรรมให้ผู้อื่น บุคคลผู้แสดงก็ต้องแสดงในธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่ได้แสดงธรรมะในหมวดที่ตนเองคิดขึ้นมา ถ้าแสดงธรรมที่เป็นธรรมของพระพุทธองค์ ธรรมที่ปรากฏชื่อว่าธรรมเทศนา มหากุศลก็ปรากฏเกิดขึ้นค่ะ ประการสุดท้ายคือทิฏฐุทุกรรม คือการกระทำความเห็นให้ตรง ข้อนี้มีโอกาสพูดถึงกันมาแล้วนะคะว่าถ้าเรามีความเห็นตรง การกระทำทุกอย่างที่ปรากฏที่กล่าวมาแล้วข้างต้นอีกเก้าประการก็สามารถปรากฏได้ แต่ถ้าบุคคลมีความเห็นผิดซะแล้ว การให้ทานย่อมไม่ปรากฏ บุคคลถ้าเห็นผิดซะแล้ว การรักษาศีลการเจริญภาวนาย่อมไม่ปรากฏ ถ้าบุคคลมีมิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดซะแล้ว การอ่อนน้อมถ่อมตน การขวนขวายในงานบุญกุศล การอนุโมทนา การอุทิศส่วนกุศล การฟังธรรม การเทศนาธรรมย่อมไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นมิจฉาทิฏฐิที่ปรากฏเนี่ยค่ะ เขาปิดบังกุศลทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นการที่บุคคลกระทำความเห็นของตนให้ตรง อันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะเปิดโอกาสเป็นช่องทางทำให้มหากุศลต่างๆก็ปรากฏขึ้นได้ง่ายนะคะ วันนี้พอสมควรแก่เวลาค่ะ การที่เราได้มีโอกาสรับฟังในหมวดของธรรมะในหลักสูตรของพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ถ้าท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ สามารถเรียนได้ด้วยตนเองนะคะ ด้วยระบบการเรียนทางไปรษณีย์เรียนฟรีตลอดหลักสูตรค่ะ หนึ่งหลักสูตรสำหรับหนึ่งท่านใช้เวลาประมาณหนึ่งปี สมัครเมื่อไหร่ก็ได้ สมัครวันนี้ก็เริ่มต้นนับหนึ่งในวันนี้ของของเรา บุคคลผู้อื่น สมัครวันอื่นเขาก็ไปเริ่มต้นนับหนึ่งเอาใหม่ การศึกษานะคะก็จะมีบทเรียนแจกให้แล้วก็จะมีคำถามซึ่งจะทำให้เราได้สามารถทบทวนในเนื้อหาถ้าสนใจก็โทรมาสมัครเรียนได้ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ถึง สอง โทรติดต่อได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือจะเขียนจดหมายมาสมัครเรียนนะคะ โดยแจ้งชื่อสกุลที่อยู่อายุอาชีพเบอร์โทรศัพท์ ส่งมาที่ตู้ปน ยี่สิบแปด ปนฝ หน้าพระลานกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สอง ตู้ปน ยี่สิบแปด ปนฝ หน้าพระลานกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สอง ค่ะวันนี้ต้องจากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ